นักโทษชาวยิวถูกส่งมาที่นี่โดยขบวนรถไฟที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นเส้นทางสู่ความตาย นักโทษทั้งหญิงทั้งชายครับจะถูกบังคับให้ทำงานหนักจนตายและอีกจำนวนมากถูกส่งเข้าห้องรมแก๊ส มันคือเครื่องจักรสังหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อสังหารนักโทษให้ตายทีละมากๆหลายล้านชีวิตครับถูกพากไปในสถานที่นี้อย่างโหดร้ายจนยากจะจินตนาการได้ ทุกครั้งที่แก๊สไซโคลนบีถูกปล่อยเข้าสู่ห้อง ผู้คนหลายร้อยชีวิตจะขาดลมหายใจไปภายในไม่กี่นาที และนี่คือเตาเผาศพที่ถูกใช้เพื่อทำลายหลักฐานในตอนนี้เหลือเพียงเถ้าถ่านที่บอกเล่าเรื่องราวอันน่าหดหู่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์